วันนี้นะคะก็มาพบกับ Honda Civic นะคะ ตัวนี้เป็น Civic ตัว 1.5 Turbo นะคะ เบาะหนังนะคะเบาะหนังออกห้างจากโรงงานแบบนี้เป็นขีบแดง แล้วก็จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ กิโลไมล์จะอยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Honda Civic นะคะ ตัวนี้เป็น Civic ตัว 1.5 Turbo นะคะ ตัวนี้นะคะชุดแต่งของเขานะคะก็จะเป็นตัว RS นะคะ ตัวนี้เป็น RS นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ Daylight นะคะ ลูกค้า ค่ะ ก็จะมีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ ออกห้างแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ด้านในนะคะเป็นกระจกนะคะ ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังออกห้างจากโรงงานแบบนี้เป็นขีบแดง แล้วก็จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว push start นะคะ มีระบบกันลื่นเหมือนกันค่ะ ระบบกันลื่นให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Airbag ABS นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี Cruise Control นะคะ ตัวนี้กิโลไมล์จะอยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลัง ตัวนี้นะคะ เป็นกล้องมองหลังนะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีน แล้วก็จะเป็นตัวแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะ ตัวเกียร์นะคะ มีตัวนี้จะเป็นปุ่ม เขาเรียกปุ่มประหยัดตัว Eco นะคะ ตัวนี้ตัว Eco ปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังข้างในนะคะ กว้าง แนวสปอร์ตนะคะ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะตัวแนวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เบาะด้านหลังก็จะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แอร์แบ็กทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณแอร์แบ็ก8ใบ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ Honda เป็นตัว RS นะคะ 1.5 มีตัวเซ็นเซอร์นะคะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ ชุดแต่ง มีกล้องกล้องถอยหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้องถอยหลังให้นะคะด้านหลังโอ้ด้านหลังกว้างมาก อันนี้มีถาดรองให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นของ Honda นะคะ ก็ยางอะไหล่แม่แรงนะคะยางอะไหล่แม่แรงก็ปกติค่ะ เดี๋ยวมาดูยางนะคะ ตัวยางตัวนี้นะคะเป็นยางของ Bridgestone นะคะ ก็จะเป็นขอบ 17 แล้วก็เป็นปี 22 นะคะค่ะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กออกห้างของโรงงานแบบนี้นะคะ ของตัว 1.5 เทอร์โบนะคะค่ะ Honda Civic นะคะ ปี 2020 นะคะ Civic ตัวนี้นะคะ รุ่น 1.5 RS Turbo นะคะ เป็นตัว FC นะคะ ที่เขาเรียกกันก็คือ FC นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ ราคานะคะ ลดเหลืออยู่ที่ 698,000 บาทนะคะ จากราคาปกติ 738,000 อันนี้ลดโปรโมชั่นนะคะ เฉพาะเดือนนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรุ่น Civic ตัวนี้นะคะ ขับสบายมาก ๆ เลยนะคะ ติดต่อคุณดาว 091-542-9192 หรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นตอนตัวนี้นะคะ จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่ 2.69% นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Civic นะคะ ปี 2020 นะคะ